โมดูลนี้เป็นการสรุปเ เรื่องของมาตรฐานต่างๆซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ที่เกิดขึ้นจากครุสภา ครุสภาเนี่ย คือสภาครูและบุคลากรศึกษาเนี่ยมีวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายพรบ สภาครูและบุคลากรศึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกในมาตราแปดคือ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานวิชาชีพออกและเพิกถอนใบอนุญาต กำกับดูแลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพรวมทั้งการพัฒนาวิชาชีพ สอง กำหนดนโยบายและแผนพัฒนาวิชาชีพ และ สาม ประสานส่งเสริม การศึกษาและการวิจัยเกี่ยวกับ การประกอบวิชาชีพ ในขณะที่อำนาจหน้าที่ กำหนดไว้ ในมาตราเก้ามีสิบห้าข้อคือ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพ สอง ควบคุมความประพฤติของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา สาม ออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ขอประกอบวิชาชีพ สี่ พักใช้ใบอนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาต ห้า สนับสนุนและพัฒนาวิชาชีพ หก ยกย่องผดุงเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เจ็ด รับรองปริญญาประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรของสถาบันต่างๆตามมาตรฐานวิชาชีพ แปด รับรองความรู้ประสบการณ์ในการประกอบวิชาชีพ เก้า ส่งเสริมการศึกษาและการวิจัยเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพ สิบ เป็นตัวแทนผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาของประเทศไทย สิบเอ็ด ออกข้อบังคับของสภาในเรื่องต่างๆเช่นหลักเกณฑ์และวิธีการในการขอใบ อนุญาต จรรยาบรรณของวิชาชีพ การประพฤติผิด จรรยาบรรณ มาตรฐานวิชาชีพเป็นต้น สิบสอง ให้คำปรึกษาหรือเสนอแนะ ต่อคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบาย การพัฒนาวิชาชีพ สิบสาม ให้คำแนะนำหรือเสนอต่อรัฐมนตรีเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพหรือการออกกฎกระทรวงระเบียบต่างๆ สิบสี่ กำหนดให้มีคณะกรรมการเพื่อการกระทำใดๆอันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของคุสภา สิบห้า ดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคุสภา ในส่วนของโครงสร้างองค์กร ประกอบไปด้วยสถาบันครุพัฒนา สำนักอำนวยการ สำนักมาตรฐานวิชาชีพ สำนักทะเบียนและใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ สำนักพัฒนาและส่งเสริมวิชาชีพ สำนักจรรยาบรรณวิชาชีพและนิติการ สำนักนโยบายและแผน สำนักเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำหรับข้อบังคับของสภาเนี่ย มีอยู่หลายฉบับ แล้วก็บางส่วนที่ยังใช้อยู่ก็เช่น ข้อบังคับของสภาว่าด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อบังคับของคุรุสภาว่าด้วยใบประกอบ วิชาชีพ ข้อบังคับของสภาว่าด้วย มาตรฐานวิชาชีพเป็นต้น คุรุสภาเนี่ยกำหนดมาตรฐานความรู้ที่จำเป็นสำหรับครูและบุคลากรการศึกษาไว้ สิบเอ็ด มาตรฐานก็คือความเป็นครู ปรัชญาการศึกษา ภาษาและวัฒนธรรม จิตวิทยาสำหรับครู หลักสูตร การจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน การวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การประกันคุณภาพการศึกษา คุณธรรม จริยธรรม อันนี้คือมาตรฐานความรู้ทั้งหมด สิบเอ็ด มาตรฐาน ในขณะที่คุรุสภายังกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติตนไว้ ห้า ด้านคือ หนึ่ง จรรยาบรรณต่อตนเอง สอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ สาม จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ และ ห้า จรรยาบรรณต่อสังคม นอกจากนี้กำหนดให้มีแบบแผนพฤติกรรมจรรยาบรรณของวิชาชีพที่เป็นประมวลพฤติกรรมซึ่งเป็นตัวอย่างของการประพฤติที่กำหนดขึ้นตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์หรือไม่พึงประสงค์ให้เห็นเด่นชัดว่าผู้ประกอบวิชาชีพครูเนี่ยจะปฏิบัติตนอย่างไรให้เหมาะสมกับจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพครูทางการศึกษาเนี่ย ก็พึงปฏิบัติตามพฤติกรรมที่พึงประสงค์